นี่คือจากเหตุการณ์จริงของดิฉันเองนะคะ ดิฉันจดจำไม่เคยจางหายไป แล้วก็สามารถที่จะเล่าเรื่องนี้ได้อย่างละเอียดแล้วก็ถูกต้อง ตามที่ดิฉันได้เห็นด้วยสายตาของตัวเอง ในทุกๆค่ำคืนย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่ดิฉันอายุประมาณ 14-15 ปี ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ช่วงนั้นก็จะอยู่ประมาณมัธยม ในทุกๆสัปดาห์บางครั้งก็ 3-4 วัน ดิฉันก็จะได้ยินเสียงของวัวที่มันร้องอย่างโหยหวน ที่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือเพื่อนบ้านของพ่อแม่ฉันเอง เวลาที่มีเสียงร้องโหยหวนฉันก็จะต้องแย้มหน้าต่างออกไปดูว่ามีมากี่คน และคนที่มารวมตัวกันเยอะไหม เพราะฉันรู้อยู่แล้วว่าบ้านหลังนั้นกำลังที่จะฆ่าวัว แล้วก็นำเนื้อมาชำแหละแบ่งขายกันเป็นกิโล แต่ก่อนที่จะมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ในช่วงเวลากลางวันเพื่อนบ้านของพ่อก็จะนำวัวที่มีรูปร่างใหญ่โต มีเนื้อเยอะ แล้วก็นำมาผูกไว้ที่ใต้ต้นมะขามต้นไม้ขนาดใหญ่ ช่วงเวลากลางวันเขาก็จะผูกล่ามเอาไว้แบบเชือกยาวๆ เพื่อให้วัวได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้กินหญ้าตามปกติ แต่พอตกกลางคืนเพื่อนบ้านของพ่อก็จะทำการผูกวัวเอาไว้ ให้มันกระชับกับต้นมะขาม นั่นก็หมายถึงว่า คอของวัวจะต้องถูกล็อกเอาไว้กับต้นมะขามเพื่อไม่ให้มันดิ้น จากนั้นคนก็จะรวมตัวกันเวลากลางคืน เสียงร้องโหยหวนก็จะดังขึ้นทันทีประมาณ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ทุกครั้งที่ฉันแอบมองผ่านรอบหน้าต่าง ใจฉันก็จะรู้สึกสั่นแล้วก็รู้สึกสงสารวัวตัวนั้นอย่างมากๆ เพราะว่ามันจะร้องอย่างทรมาน หลังจากที่มีดได้ปักไปที่ลำคอของมัน และเสียงของคนหลายคนที่เข้ามารุมกันแล่เนื้อของวัวนั้น ก็ดังแซงแซ่เช่นกัน แต่ก็ไม่สามารถกลบเสียงของวัวที่ร้องอย่างทุกข์ทรมานได้ การกระทำที่ฉันเห็นแทบทุกคืนหรือว่าทุกอาทิตย์นั่นเอง ฉันก็จะมาพูดกับพ่อแม่ตลอดในเวลาที่ทานข้าวด้วยกันหรือว่าเวลาที่เราพักผ่อน พ่อแม่ของฉันก็รับรู้มาตลอด และก็ไม่เคยซื้อเนื้อเลย ไม่เคยมีกิจกรรมร่วม เพราะรู้สึกว่ามันโหดร้ายจนเกินไป และที่สำคัญคือ บ้านเราก็จะได้ยินเสียงร้องของวัวทุกคืน จึงทำให้เราไม่สามารถที่จะไปมีส่วนแบ่งชิ้นส่วนของเนื้อวัวได้ เพราะว่าความสงสารมันมาก เวลาค่อนแจ้งประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง ทุกๆอย่างก็จะสงบเงียบลง เพราะทุกอย่างได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ผู้คน 7-8 คนก็จะแบ่งชิ้นส่วนกันไปอย่างเท่าๆกัน ตามที่ทุกคนได้มีหุ้นส่วนกันเอาไว้ ส่วนเครื่องในก็จะแบ่งปันกันกันอีกรอบหนึ่ง บางครั้งก็จะนำมาต้มกินแบบรวมตัวกันอย่างอร็ดอร่อย ทุกคนจะหิ้วเนื้อกลับไปช่วงตอนเช้าด้วยใบหน้าที่ยิ้มแฉ่ง เอาไปให้ลูกเมียได้ทานกัน บางคนก็จะนำไปลาบไปยำและอื่นๆอีกมากมาย วันเวลาผ่านไปเพื่อนบ้านของพ่อแม่ฉันก็ทำแบบนี้มาตลอด ตั้งแต่ฉันอายุ 14-15 จนถึงอายุ 18 ปี อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนบ้านคนนี้ก็ได้ตระเวนหาพวกหมู่ที่จะมาแชร์เนื้อวัวรายต่อไป เขาได้ขี่มอไซค์ไปตอนกลางวันเพื่อเช็คดูว่าใครบ้างที่จะมาร่วมฆ่าวัวตัวต่อไป พอได้สมาชิกมาครบ เขาก็จะทำเหมือนเดิมนั่นก็คือนำวัวมาผูกไว้ที่ต้นมะขาม แล้วก็เอาฟางให้มันกิน ผูกแบบล้มๆให้มันผ่อนคลาย ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตั้งแต่ที่ฉันเห็นมาตั้งแต่สาวรุ่นๆที่ฉันเคยเห็นเป็นประจำ พอถึงเวลาที่จะลงมือจัดการกับวัวตัวนี้ บังเอิญว่าสมาชิกที่จะร่วมในการฆ่าวัวตัวนี้ยังมาไม่ครบ เพื่อนบ้านคนนี้ก็เลยขี่มอไซค์ออกไปตามเพื่อนๆ ในขณะนั้นก็เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆ แล้วก็เป็นเวลาที่ฉันกำลังดูละครหลังข่าวกับพ่อแม่ ผ่านไปไม่กี่นาที ฉันก็ได้ยินเสียงรถบรรทุกเบรกอย่างเสียงดัง บ้านของฉันอยู่ติดถนน ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ1หลัง จึงได้ยินเสียงรถเบรกอย่างชัดเจน พ่อแม่รวมทั้งตัวฉันก็ได้รีบปิดบ้าน แล้วก็ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น และก็มีชาวบ้านอีกหลายคนที่ออกมาดูกัน ที่พวกเราออกไปดูเพราะว่ามันมีเสียงกรีดร้องของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก่อนหน้าพวกเรา พวกเราก็กลัวว่าจะมีใครจะเกิดอันตรายจึงรีบที่จะไปช่วย แต่สิ่งที่พวกเราเห็นแล้วก็ตกใจมากก็คือ เพื่อนบ้านที่ฆ่าวัวเป็นประจำได้นั่งอยู่กลางถนน ขาของเขานั้นเละอย่างไม่มีชิ้นดี เขาไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ ได้แต่ชูแขนสองข้างแล้วก็โบกมือให้เพื่อนบ้านมาช่วย เสียงร้องของเขาโอดครวญร้องอย่างไม่เป็นภาษา เขาร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วย มือทั้งสองข้างโบกไปมา เพื่อนบ้านไปเห็นตกใจจึงรีบเข้าไปช่วย พอรู้ว่าเขาไม่สามารถลุกได้อย่างแน่นอน ในใจของฉันสันนิษฐานว่ารถ10 ล้อน่าจะขึ้นเนินมาแล้ว และกำลังจะลงเนิน แล้วก็มาเจอเขาที่กำลังขี่มอไซค์และอาจจะข้ามถนนมาอีกฟากหนึ่ง แต่เบรกไม่ทันจึงทำให้บดขยี้ร่างท่อนล่างของเขาทันที แต่ไม่เสียชีวิต ในขณะที่ฉันกำลังยืนคิดอยู่ในใจนั้นเขาก็ร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน เพื่อนบ้านกำลังหาวิธีเข้าไปช่วย แต่ไม่ทันที่จะเข้าไปช่วยรถสิบล้ออีกคันหนึ่งที่กำลังลงเนินมา ก็ได้บดขยี้ร่างของเขาเป็นรอบที่สอง ชาวบ้านกรีดร้องกับสิ่งที่เห็นต่อหน้า มันช่างสยดสยองซะเหลือเกิน ช่างเป็นที่น่าเวทนาอย่างมาก ถ้าเราช่วยเขาได้ไวหรือช่วยได้ทันเขาอาจจะรอดชีวิต แต่ในขณะนั้น ชาวบ้านรวมทั้งตัวฉันก็ได้แต่ตกตะลึงกับภาพที่เห็น เนื้อของเขากระจัดกระจายเป็นชิ้นส่วนเป็นท่อนๆร่างกายแหลกเหลวหาชิ้นดีไม่ได้ พวกเราตกใจมากพร้อมกับลูกเมียของเขาก็ตกใจเช่นกัน ลูกเมียสลบแล้วสลบอีก เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นที่น่าตกใจ ชาวบ้านก็ช่วยกันเอาเข่งมาเก็บเศษเนื้อของเขาที่กระจัดกระจายเต็มถนนด้วยความเวทนา ซึ่งเนื้อนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับชิ้นส่วนของเนื้อวัวที่เขาชำแหละในทุกๆคืน หลังจากนั้น ในหมู่บ้านของฉันไม่มีการฆ่าวัวฆ่าสัตว์ใหญ่อีกเลย เพราะชาวบ้านได้รับรู้แล้วว่าการกระทำของเพื่อนบ้านนั้นเขาได้รับผลกรรมแล้ว แล้วก็ไม่มีใครอยากจะเป็นเช่นนั้น การฆ่าวัวฆ่าควายสัตว์ใหญ่ก็ไม่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านของฉันอีกเลย เพราะนี่คือกรรมของการฆ่าวัว